รองคู่เอกของรายการศึกแสงมรกตที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับประจำวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2557 วิสันเล็กซีทรานดิสคัฟเวอรี่ครับเจอกับจักรดาวเทพเกษมครับในพิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ รุ่งศักดิ์เดวี่ถอดมงคลให้กับจักรดาวเทพเกษมหรือว่าเจ้าเพชรนครสอรัตดายิมคนเดียวกันครับ วิสันเล็กซีทรานดิสคัฟเวอรี่ก็เรียกว่าโอ้โห เลข 3 แล้วครับกระดูกมวยประสบการณ์มวยนี่เก๋ากึกทีเดียวครับ3 ฟอร์มหลังนี่แพ้แก้วกล้าแก้วสำลิดมาที่อ้อมน้อยมาชนะสกุลชัยเวโรนาฟาร์มที่ลุมพินีและล่าสุดครับแพ้คะแนนวีรชัยวรวัฒนานนท์ครับ ส่วนจักรดาวนะครับชนะหยาดฟ้า ราชานนท์มาครับแล้วมาแพ้1เทพสกมิและปานศักดิ์สอเพลินจิตที่สุรินทร์ กรรมการพันโทขวัญรัตนรังสีครับอ้าวแตกแล้วครับ ไปพลาดเจอศอกขวาครับทางด้านของเจ้าวิสันเล็ก ขอโทษมวยรุ่นพี่ครับ อุ้ยฟันศอกขวาพยายามย้ำไปที่แผลเดิมครับปล่อยตัวมาในยก3นี่ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่เสมอน้ำเงินนะครับก็คือจักรดาวครับ หลังชั่งน้ำหนักเสร็จนี่แดงต่อ19ฟันศอกขวาครับวิสันเล็ก ตีซ้ายครับจักรดาว แทงขวาครับ จักรดาวตีขวาครับ ตอนนี้ก็ รับราชการทหารนะครับซ้อมอยู่ที่สัตหีบครับโอ้ยเจอศอกซ้ายเอาฟันศอกซ้ายคืนครับพยายามจะเรียกเลือดจากทางด้านของจักรดาวคืนบ้าง ชาวต่างชาติดูครับเขามองอย่างสนใจครับ แล้วก็ไม่วายที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป80 คนครับวันนี้ มวยชกสนุกก็คงจะไปบอกต่อๆกันไปนะครับจาก 80 คนไปบอกให้คนอีก 10 คน 20 คนได้รับทราบก็คงมาเมืองไทยก็ต้องมาดูมวยไทยแหละครับ ราชดำเนินลุมพินีก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตีครับเว็บไซต์ราคามวย .com นะครับ 0844998890-2 นะครับเบอร์จำง่ายครับ ไปตู้เสาร์อาทิตย์ก็ใช้บริการกันได้เลยเจอแข้งขวาของวิสันเล็กครับเดินเข้าหาโอ้โหฟันศอกขวาครับ ก็พยายามฟันมาที่แผลเดิมนะครับบริเวณเปลือกคิ้วด้านซ้ายนะครับของเจ้าวิสันเล็ก นั่นหมายถึงว่าโดนศอกขวาของเจ้าจักรดาวครับ ตีขวามาครับแทงซ้าย กรรมการแยกออกมาครับ โอ้เลือดมัน อาจจะไหลไม่เยอะนะครับ แต่ผมนั่งอยู่ตรงริงไซด์นี่ก็กระเด็นมาโดนนะครับ ต้องให้หมอดูครับแผลค่อนข้างจะลึกทีเดียว หมอถามว่าไหวหรือเปล่า ดูฮะ มันลึกขนาดนั้นนะครับโชคดีครับอยู่ในจุดที่ไม่สามารถที่จะไหลเข้าตาได้ เอาละครับสู้ต่อครับทางด้านของวิสันเล็ก ถึงเงินนะครับมวยคู่นี้ครับ แทงซ้ายและขวางไว้เจอเข่าซ้ายของจักรดาวครับ จากดาวตีครับ ตีไปเรื่อยครับ กรรมการพันโทขวัญครับแยกออกมาแล้วหมดยก3ครับแม่แกยังมีความมั่นอกมั่นใจยังคึกคักอยู่ครับวิสันเล็กแต่เลือด ดูฮะดูหน้าครับดูหน้าอี สงสัยอยากกินซกเล็ก ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของน้ำเงินครับโอ้โหได้เปรียบ 6-1 ครับ นี่แตกนะครับไอ้ที่ราคามันไปไกลเพราะว่าแตกนี่แหละ แล้วมีอัดฉีดทางด้านของมุมแดงนะครับ 50,000 บาทครับ โอ้โหฟันศอกขวาครับ ถึงเงินนะฮะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับพี่น้องแฟนมวยครับมวยคู่นี้ถึงเงินครับเอาละครับรัวเข่าเป็นชุดทางด้านของจักรดาว ตีประคองประคองไว้ แต่เล็กถอยไม่ได้ครับกระแทกหมัดขวา ต่างคนต่างเสียบมา แทงซ้ายครับทางด้านของเจ้า มวยหูเซียนยุทธสุราชครับเบอร์มุมจอเลย 0833940161 ครับมวยตู้เสาร์อาทิตย์นี้ลองใช้บริการกันดูครับแนะนำไปนี่รับรองว่าของดีๆทั้งนั้นครับ จ่าทุยครับลูกพี่ของวิสันเล็กก็ยืนครับยืนตะโกนบอกว่า เดินครับเดิน นักมวยแพ้นี่จ่าทุยก็คอย กับสตุ้งสตังนี่หายไปด้วยครับ ว่าไอ้จัดไปขาดทุนอยู่แล้วครับวันนี้ 400,000 กว่า โอ้โหตีเข่าขวาแทงเข่าซ้ายครับทางด้านของจักรดาวโอ้ดูมั่นอกมั่นใจครับหมดยก4ครับ มีอัดฉีด เหมือนเดิมนะครับ 50,000 บาทครับ 7-1 ครับอยู่ที่น้ำเงินต่อครับยก5ยกสุดท้าย ต้องลุยถึงตัวครับทางด้านของเจ้าวิสันเล็ก จริงๆแล้วเรื่องของอาวุธก็ไม่ได้แพ้อะไรมากมายแล้วครับวันนี้ ผ่านไป4ยกนี่แต่ว่าแหมมันมีตำหนิครับ มีตำหนิตรงแตกนี่แหละ เร่งครับวิสันเล็ก แทงเข่าซ้ายครับ ดัน อ้าวแข้งขวาครับก็ได้เฮนะครับท่านรองก็เฮขึ้นมาเป็นระยะระยะ สวนส้มศิษย์อาจารย์สวนยางครับมวยหู 0984641977 ลองใช้บริการกันดูครับถูกใจก็ใช้ต่อบอกต่อครับ เดินเข้าหาครับแข้งขวา ครับมี ให้เยอะ ครับ ก็ จะ